ว วิธีการถอดแผงประตูหลังนะครับ เราต้องงัด ไอ้กรอบบนนี้ออกก่อนนะครับ งัดจากด้านข้างครับ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็มาดึงไอ้ตรงเท้าแขนขึ้น มันจะมีน็อตตรงเนี้ย ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ต้องไขออก ก็ไขออกมาแล้วก็ ดึงสวิตช์ กระจกนะครับขึ้น ดึงขึ้นตรงๆนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออก แล้วตรงร่องประตูครับ มันจะมีน็อตอีกตัวนึงครับ มันจะมีแผ่นพลาสติกบังอยู่นะ แงะมันออก จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ในร่องนี้นะ ไขออก ไขออกด้วยนะครับ เสร็จไขหมดแล้ว ก็ดึงแผง ดึงจากด้านล่าง วิธีถอดกลอนประตูนะครับ มันจะมีน็อตแฉกอยู่ สามตัวครับ กลอนประตูหลัง ไขเสร็จแล้วมาดึงแผ่น กันฝุ่นด้านในนะ แล้วกลอนประตูจะมีปลั๊ก ตรงนี้ปลั๊กหนึ่งครับ ดึงออก ตอนนี้กลอนมันหลุดแบบเราก็จะดึงออก ตรงๆออกมา ก็จะได้ ก็จะกลอนหลังก็จะหลุดมาเราก็ไปเปลี่ยนกับกลอนประตูดู